สวัสดีค่ะ เราเดินทางกันมาสู่คลิปที่เราอยากจะคุยนะคะ ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกที่ทำให้เรามีความผาสุกจริงๆนะคะ จากที่เราได้เข้าใจแล้วว่า ความผาสุกจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากร่างกายที่แข็งแรง เกิดจากจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เรามีวิธีการกระบวนการในการที่จะตรวจสอบความรู้สึก เรามีวิธีการกระบวนการทางการแพทย์ที่จะตรวจความแข็งแรงของร่างกายของเรา เรามีกระบวนการที่จะประเมินความเครียดนะคะ เรายังมีอีกหลากหลายวิธีที่จะประเมินนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเรามีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงขนาดไหน เพื่อที่จะประเมินว่าเราควรได้รับการเยียวยาหรือไม่อย่างไร ตลอดมานะคะ เราได้รู้เกี่ยวกับกระบวนการที่จะช่วยเหลือตัวเอง กระบวนการที่จะเยียวยาตัวเอง รักตัวเอง เห็นค่าตัวเอง กระบวนการที่จะช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้อื่นนะคะ ประเด็นสำคัญคือการที่เราได้กลับมามองสัมผัสทั้งห้าของเรานะคะ เราทุกคนมี five senses เรามีสัมผัสทั้งห้านะคะ เรามีตาไว้ดู เราเห็นนะคะ เรามีหูไว้ฟัง เรามีจมูกไว้สูดดม เรามีปากไว้ลิ้มรส และเรามีกายไว้สัมผัสนะคะ การรู้สึกที่จะมีความสุข สามารถผ่านการเยียวยาทั้งห้าสัมผัสนี้ได้ กิจกรรมที่เราพูดถึงกิจกรรมที่เราขยายความให้ฟัง ยังมีอีกมากมายนอกเหนือจากนี้ ตราบใดก็ตามที่เราสามารถดึงสัมผัสทั้งห้าของเรามาใช้ได้นะคะ และถ้ากิจกรรมใดนั้นสามารถใช้ได้ถึงห้าสัมผัส แล้วสามารถก่อเกิดสัมผัสที่หกเป็นสัมผัสแห่งความรู้สึกสุขในใจของเรา กิจกรรมนั้นเหมาะกับเราค่ะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเราควรจะกลับมามองตัวเองว่าสัมผัสทั้งห้าของเราได้ถูกเปิดใช้เพื่อการเยียวยาตัวเองหรือยังคะ หลายๆครั้ง หลายๆโอกาส ที่เราได้รับบทเรียนผ่านประสบการณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ในรูปแบบใด ลองมองดูสิคะ ว่าในชีวิตนี้เราต้องล้มเหลวกี่ครั้งแล้ว ในชีวิตนี้เราต้องผิดหวังกี่ครั้งแล้ว ในชีวิตนี้เราถูกปฏิเสธ being rejected กี่ครั้งแล้วนะคะ rejection หรือการถูกปฏิเสธ เป็นประสบการณ์ ที่ควรเรียนรู้ แล้วเป็นตัวผลักดันที่ทำให้เราเกิดความสำเร็จในอนาคตได้ เราทุกคนล้วนเคยถูกปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธเล็ก ปฏิเสธใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้าไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการร้องขออะไรแล้วถูกปฏิเสธ ไม่ได้ตามที่เราต้องการ สิ่งที่เราควรเรียนรู้คือ เราควรเรียนรู้ว่าเราถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลอะไรนะคะ เราควรเรียนรู้ที่จะรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่ถูกปฏิเสธเป็นครั้งที่สอง แล้วนี่คือแรงบันดาลใจที่จะทำให้เรามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งและแข็งแรง มองการถูกปฏิเสธ เป็นหนึ่ง challenge ที่ท้าทายชีวิตของเรา อย่าไปซึมเศร้ากับมันนะคะ เอาชนะน้ำตาและความเสียใจให้ได้ ร้องไห้ไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ ร้องไห้ไม่ช่วยอะไรเลย ร้องไห้ได้นะคะ แต่เมื่อร้องแล้วต้องกลับมาคิดว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของเราไม่ถูกปฏิเสธ แบบนี้เป็นครั้งที่สองที่สาม เราจะทำอย่างไรที่จะพัฒนาศักยภาพของเรา พัฒนาทักษะของเราให้ได้รับการตอบรับในครั้งต่อไป และนี่คือหน้าที่ของเรา หน้าที่แห่งการเป็นมนุษย์ที่เรามีโอกาส มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข เราเริ่มต้นจากตัวเราค่ะ ความสุขเริ่มต้นจากตัวเรา มองตัวเองให้เป็นนะคะ ผ่านสัมผัสทั้งห้า ผ่านกิจกรรมต่างๆ บูรณาการเป็นการท่องเที่ยว ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ใด พาตัวเองไปเรียนรู้อะไรก็ตาม เรากำลังจะพาตัวเองไปพบความสุข ซึ่งเราต้องเปิดใจของเรา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ